ต่อไป ผมจะพาคุณไปเจอกับเส้นทางเส้นหนึ่งที่ทุกคนจะต้องผ่านขึ้นไปเจอคณะกรรมการเดินตามผมมาครับ โอ้โห ก่อนที่จะเดินขึ้นไปเนี่ย เราได้มาเจอกับ
อ๋อสวัสดีครับ
หนุ่มหน้ามนคนหน้าญี่ปุ่น
นายญี่ปุ่นกั้งคาวาอี้ครับแนะนำตัวเองสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีกั้งด้วยครับผมนี่เป็นแชมป์
ครับผม
The Star ปีสิบ
ใช่ครับ
คือปีล่าสุด
มีล่าสุด
และอีกไม่นานก็จะเป็นอดีต
ครับนี่ไปทุกภาคที่เจอกั้งพี่เล่นมุกนี้ตลอดเลยนะ
ไม่เราต้องขยี้
เพราะว่า พี่เป็นอดีตแล้วแต่ว่าถ้ากั้งเป็นอดีตแล้วหล่อแบบพี่ตั้มกั้งก็โอเค
กั้งพูดได้ดีเพราะฉะนั้นแล้วกั้งพูดได้ดีแบบนี้กั้งให้กำลังใจน้องๆทีครับ
พูดได้ดีมาก โอเคครับก็วันนี้มามาให้กำลังใจให้กำลังใจกับพวกพี่ๆสี่โพธิ์ดำทุกคนนะฮะ
ครับ ครับผม
ก็วันนี้นะฮะก็จำบรรยากาศได้เพราะกั้งเป็นตัวแทนภาคเหนือด้วย
ครับ
คือตื่นเต้นมากกั้งจำได้ว่าห้องข้างบนเนี่ยครับมันอาจจะต้องใช้เวลารอนานหน่อยอะไรหน่อยอยากให้ทุกคนครับผมอย่ากดดันตัวเองและช่วงเวลารอก็คือเรามาทำตัวเองเรามาทำให้แบบมีความสุขมากๆเท่านั้นพอครับก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกับการที่ตัวเองทำเตรียมมาเท่าไหร่ก็อัดไปเต็มเท่านั้นนะครับผม
อืม ครับ แต่ว่าทุกคนนี่จะต้องเดินผ่านขึ้นบันไดนี้ไปปีที่แล้วกั้งเดินจุดนี้ไหม
บันไดนี้ไป เดินครับ
นี่บันไดแชมป์ก็ต้องเดินเส้นนี้เหมือนกัน
เดินเหมือนกัน
โหตื่นเต้นกับน้องๆที่ได้เดินไปตรงนี้
ฮะ
วันนี้ขอให้น้องๆทุกคนโชคดี
โชคดีครับ
กั้งพูดซะหน่อยว่าสำหรับใครที่กำลังลังเลอยู่
อืม
ว่าเอ๊ะจะออกมาดีไม่ออกมาดีกลัวจังเลยว่าจะร้องเพลงไม่ดีผมหน้าตาไม่ดีให้กำลังใจบอกเขา
ครับ สำหรับภาคต่อไปเลย
ครับผม
ครับผมภาคต่อไปเป็นอีสาน
อ่า
ครับผมสำหรับใครนะฮะที่คิดว่าเรามีอุปสรรคตรงอื่นนะครับก็อย่าไปคิดครับเอาแค่ว่าเราชอบมีความสุขกับการทำครั้งนี้นะฮะออกมาอย่างเต็มที่ครับแล้วก็เตรียมตัวมาอย่างเต็มที่เท่านั้นพอแล้วก็ภาคอีสานภาคสุดท้ายเจอกันครับผม
ครับ ครับผมและผมก็อยากจะฝากด้วยนะครับผมสำหรับภาคเหนือใครที่ยังลังเลอยู่นะครับว่าเอ้ยจะมาดีไม่มาดีตอนบ่ายเรายังมีนะ
ครับนะ
วันนี้เรารับสมัครถึงหกโมงเย็นเพราะเผื่อน้องๆที่สอบ
ครับ
แกด แพทด้วย
แกใช่วันนี้สอบ
ใช่วันนี้มีแกดแพท น้องๆก็มาได้นะครับผมสอบเสร็จแล้วก็รีบมาเลย
ว้าวครับผม ใช่ฮะ
เรายังเปิดรับสมัครรอกันอยู่แต่ตอนนี้
ตอนนี้
ต้องขอบคุณพี่อาร์ตแล้วก็คุณพี่ออฟด้วยไปพร้อมกับกั้งและสวัสดีแฟนๆวันบันเทิงและผมกับกั้งจะไปหาน้ำพริกหนุ่มกินกันต่อตอนนี้กั้งไปหิวแล้วครับผมบ๊ายบายเจอกันครับ
ครับ อยู่มาก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องตั้มวราวุธนะคะรวมถึงขอบคุณ
ครับ
The Star รุ่นพี่ทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องแก้มน้องโดมน้องกันนะคะ หรือว่าน้องกั้งค่ะ